駅
駅で
駅だよ。
どこ行く
ゆうたに会える？
ครับวันนี้เราจะไป
มีกี่
あさにゃ。
รับ
ยุตะ
น้องยูตะนะครับผมรับน้องยูตะมา ทิ้งไว้ให้แม่ดูแลนะ <laughs> วันนี้ น้องยูตะ
あ、
นัดกับยูตะไว้นะครับผม
あそこ私の幼稚園だった。
ไหนโดโก
あそこだった幼稚園。
มา เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับยูตะมาอยู่ด้วยกันนะฮะ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
あそこの私の幼稚園だったり。
นี่ไป
มีกี่ไปกับปะปะ
あ、
เดี๋ยวเรา
โก
幼稚園だ。
ครับผมไปกับมิยุกิสองคนนะไปรับยูตะเดี๋ยว ไปถึงที่เดี๋ยวเราจะ ถ่ายพี่ยูตะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
これ絶対私の、
ขอเดินทางก่อนเด้อ
絶対もらえないやん。
ทำมาเลี้ยงกี่วัน
ก็จนก่อนที่เปิดเทอมนะค่ะ
โอเค เลี้ยงได้ใช่ไหม
ถามว่า ได้
เลี้ยงได้เนาะ
ได้
เดี๋ยวลูกไปเนี่ยการนะแม่ดูแตนเนาะ
ได้ ได้แต่มันคืนกลับมานอนที่ลูกนะ
ไอ โอเค
เพราะแม่อู้ก็ปอแล้วแม่อยู่ดูอยู่ตะไม่ให้
ครับผมได้ครับ
บอกเอามาเถอะ
โอเค
อยู่ตะน้อยอยู่เนาะ
ครับ <coughs> ได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับพี่ยุตะกันนะฮะ
แล้วก็ เทอมใหญ่เหมือนกันปิดภาคฤดูร้อนกันแม่บอกเขียนละ
ครับผม
เขียนก็บอกอันได้
ครับผม
เอามาแม่จะเลี้ยงให้เราไปทำงานกันตัวเอง
โอเค ได้เลย
ดีใจอ่ะ
ดีใจ
ห้ามให้นะมาเลยไหนลุงนี่นะคุณยายฝากกอดได้แล้วนะฝากกอดลุงนะ
คุณแล้ว
<laughs> กอดแล้วนะ
กอดลุงบอกกอดแม่ด้วยใช่ไหม
เออ
ฝากกอดแม่ด้วย
เออกอดแล้วกอดแล้ว
กอดแล้ว กอดละ500ครับผม <laughs>
<laughs>
ไป
โอเคนะ
ครับผม ตอนนี้เรา ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะครับผม ก็กำลังเดินทางจะไปรับพี่ยูตะ ตอนนี้เปลี่ยนรถไฟมา1ต่อแล้วเหลืออีก ประมาณ2 ชั่วโมง จะถึงบ้านพี่ยูตะนะฮะก็ ใช้เวลาเดินทางยาวพอสมควรเลย2 ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนี่แหละครับหลังจากนี้ไปนะเดี๋ยวก็ ไปรอลุ้นอีกทีตอน ถึงบ้านพี่ยูตะกันนะครับผมก็ มากับหลาน2 คนนะฮะมิยุกิก็อยากไปรับน้องยูตะเขาอยากไปด้วยก็ มานะฮะก็มาด้วยกัน2 คน โอเคครับผมเดี๋ยวเรา เดินทางไปรับพี่ยูตะต่อก่อนนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายภาพ ตอนถึงที่สถานีรถไฟบ้านพี่ยูตะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมมิยุกิหนาวนะฮะ <laughs> มิยุกิไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา ในรถไฟเขาหนาวนะ อากาศเย็น แต่ก็เหลืออีกแป๊บเดียวนะผมเหลืออีกไม่ถึงชั่วโมงละนะฮะตอนนี้เราอยู่ใต้ดินนะผมโซโตะตะไคโซดาเน่ นี่เมื่อกี้รถไฟเราลอดใต้ดินไว้นะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ คิโยซุมิ คิโยซุมิเอกิ คิโยซุมิ ชิรากาวะ คิโยซุมิชิรากาวะอิกินะ น่าจะเหลืออีกประมาณ 40 นาทีนะครับผม ตัวเล็กก็หนาวนะ ผมบอกแล้วเสื้อแขนยาวเสื้อคลุมไม่ได้เอามาเป็นไงล่ะ ขึ้นรถไฟก็สั่นเลยคราวนี้ อีกนิดนึงนะ อีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะลงไปหาเสื้อบางๆใส่ ไปลุย
次は住吉です。都営新宿線はお乗り換えです。
ตอนนี้เราเดินมาใกล้จะถึงบ้านพี่ยูตะแล้วนะครับ ตื่นเต้นจังเลย มิกิโมริชิ ก็วันนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดพี่ยูตะด้วยนะ เดี๋ยวเราจะ แอบเซอร์ไพรส์เป่าเค้กพี่ยูตะเย็นนี้นะ เคียวเค้กกี่ข้าวนะ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อเค้กแล้วก็ เป่าเค้กให้พี่ยูตะคืนนี้ที่บ้านเนาะ ก็เดินทางกลับก็อีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะฮะ มาก็ 2 ชั่วโมงกว่ากลับก็ 2 ชั่วโมงกว่า แค่เดินทางก็ประมาณ 5 ชั่วโมงแล้วนะฮะ หลานก็มิยุกิก็มาด้วยนะผม อยากเจอน้อง โอเคครับไปเดี๋ยวไปรับพี่ยูตะก่อนนะครับ นี่นะครับผมเมื่อพี่น้องเจอกัน เย้ ไงล่ะ ไม่ยอมปล่อยมือเลยนะฮะ ไงล่ะ โอ้โห ไม่หยุดนิ่งเลย ほら、車来たよ。こっち来て。
No, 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 no.
あぶねえ。ゆっくり、左入って。 <laughs> 危ないよ、車。
สนุกเขาเลยนะคราวนี้ อ่ะดามิโออีโก้ <laughs> ก็จะออกวุ่นๆหน่อยนะวันนี้ บ้านแตกแน่นอนครับผมพี่โยตะมาแล้วไม่ต้องกลัว คิดถึงฮะคิดถึง นี่ ทำอะไรครับ
はははははは
นั่นนี่สุดเลย
恐竜
ซารุ
恐竜
ซารุ
恐竜。
<laughs> 危ない危ない。 <laughs> โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็จะเดินทาง กลับบ้าน ก็จะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ ก็มา2 ชั่วโมงครึ่งกลับ2 ชั่วโมงครึ่งวันนี้ อยู่บนรถไฟ5 ชั่วโมงนะฮะいくよいくよ。危ない危ない。行こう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 早く。 <laughs> なんでよなんでよ。โอ้โห สองคนนี้ เอาเรื่องเลยนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะขอตัว พาเจ้าแสบสองแสบกลับบ้านก่อนนะครับผมโอ้ <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่ที่บ้านครับสวัสดีครับ